Kick.
สวัสดีค่ะท่านผู้ที่รับชมคลิปทุกท่านนะคะไงฝากนักเรียนนะคะในเรื่องของนะคะการตั้งใจเรียนตั้งใจฟังด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยค่ะ
ต่อไปค่ะนักเรียนมาดูต่อในหน้า 32 นะคะในเรื่องของการแก้สมการนะคะ การแก้สมการก็คือการหาคำตอบของนะคะการหาคำตอบทั้งหมดของสมการนะคะ เราจะนะคะเริ่มนะคะ ไป ดูตัวอย่างนะคะตัวอย่างที่ 1 ก่อนนะคะ ตัวอย่างที่ 1 นะคะจงแก้สมการของ x ลบ24 เท่ากับ 11 นะคะ จากสมการนะคะ x ลบ24 เท่ากับ 11 เราจะเห็นได้ว่านะคะทางซ้ายมือของสมการนะคะทางซ้ายมือก็คือนะคะ ก็มี x นะคะแล้วก็ลบ24นะคะบวกกันอยู่นะคะ มี x นะคะลบ24 บวกกันอยู่นะคะบวกกันยังไงบางคนอาจจะงงเอ๊ะมันลบกันนี่ไม่ใช่นะคะ ไม่เห็นว่ามันจะบวกเลยนั่นหมายความว่านะคะ x ลบ24 มีความหมายเดียวกันกับ x เปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวก เปลี่ยน 24 นะคะเป็นจำนวนตรงข้ามก็คือลบ 24 นะคะก็จะเป็น x ลบ24 เท่ากับ 11 นั่นเองนะคะ x ลบ24 เท่ากับ 11 นั่นเองเขานะคะถึงได้บอกเราว่า นะคะ x และนะคะ20ลบ24 บวกกันอยู่ดังนั้นนะคะเพื่อให้จำนวนนะคะทางซ้ายมือเหลือเพียงตัวแปร x ตัวเดียวเราจะใช้สมบัติการเท่ากันเกี่ยวกับการบวกโดยที่เราจะนำนะคะเราจะนำ24 มาบวกทั้งสองข้างของสมการนั่นเองนะคะ <coughs> เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ จากสมการนะคะ x นะคะลบ24 เท่ากับ 11 เมื่อกี้เราบอกว่าให้นำอะไรคะนำ24 มาบวกทั้งสองข้างของสมการใช่ไหมคะดังนั้นเราก็จะได้นะคะ x ลบ24นะคะ x ลบ24นะคะบวกด้วย24นะคะทางด้านซ้ายมือซึ่งนะคะลบ24บวก24มีหนี้24มีเงิน24ก็จะเหลือ0เพราะฉะนั้น x ลบ0ก็คือ x นั่นเองอันนี้สมการทางด้านซ้ายมือนะคะต่อไปสมการทางด้านขวามือ11ก็ต้องบวกด้วยอะไรคะบวกด้วย24เหมือนกันเพราะฉะนั้น11บวก24เท่ากับ35นะคะ เมื่อนะคะเราตรวจสอบเราแทนค่า x นะคะด้วย35อย่างที่เขาบอก x เท่ากับ35นะคะ ในสมการ x ลบ24เท่ากับ11นะคะ เราก็จะได้ว่านะคะ35ลบ24 35ลบ24เท่ากับ11 35ลบ24เหลือ11ซึ่งนะคะ สมการนะคะ ทาง ซ้ายมือกับขวามือก็เท่ากันเมื่อสมการทางด้านนะคะ ซ้ายมือแล้วก็ นะคะขวามือนะคะ ซ้ายมือของสมการแล้วก็ขวามือของสมการเท่ากันเราจะเรียกสมการนี้ว่าสมการที่เป็นจริงดังนั้นคำตอบของสมการนะคะ ก็คือ35นั่นเองนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะนะคะนักเรียน เราจะข้ามไปเลยนะคะให้นักเรียนไปศึกษาดูตัวอย่างที่2ที่3นะคะ ตัวอย่างที่2ที่3เพิ่มเติมเองนะคะนักเรียนดูในหน้า34เพิ่มเติมนิดนึงนะคะในหน้า34นะคะสมการเนี่ยเราสามารถจัดให้อยู่ในรูปของ ax บวก b เท่ากับ0ได้นะคะ ax บวก b เท่ากับ0เมื่อนะคะ x นะคะเราจะแทน x นะคะเมื่อ x ก็คือตัวแปร และนะคะ ab นะคะ a และ b เราจะแทนด้วยค่าคงตัวและ a ไม่เท่ากับ0เราเรียกสิ่งนี้ว่าสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวรูปของมันก็คือ ax บวก b เท่ากับ0ให้ x นะคะเป็นตัวแปร a และ b เป็นค่าคงตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูแบบฝึกหัดที่ 1.3 ขอไข่ในหน้า36นะคะจงแก้สมการต่อไปนี้นะคะจงแก้สมการต่อไปนี้นะคะ ข้อที่1นะคะ a ลบ3เท่ากับ13อะไรที่ลบ3เท่ากับ13คะ ก็คือ10อะไรคะ16นั่นเองนะคะ16ลบ3เท่ากับ13ต่อไป 2.6 เท่ากับ c ลบนะคะ 0.2 นะคะ c คืออะไรนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเติมคำตอบนะข้อ1ตอบ16อ่ะข้อที่2นะคะอะไรที่ลบด้วย 0.2 เราได้ 2.6 คะนั่นก็คือ 2.8 นั่นเองนะคะนั่นก็คือ 2.8 นั่นเองต่อไปค่ะ อะไรที่นะคะ e นะคะ e ลบด้วย1เศษ1ส่วน4เท่ากับเศษ1ส่วน4เพราะฉะนั้นนะคะ e ก็จะแทนค่าด้วยนะคะ e ก็จะแทนค่าด้วย2ส่วน4นะคะ2ส่วน4หรือว่า1ส่วน2นั่นเอง2ส่วนนะคะ2ส่วน4นะคะ e แทนด้วย2ส่วน4 E แทนด้วย2ส่วน4นะคะ เพราะว่า2ส่วน4ลบ1ส่วน4 2ลบ1เหลือ1ได้1ส่วน4ต่อไปค่ะ ข้อ2ใหญ่นะคะ ต่อไปเป็นข้อ2ใหญ่ค่ะ G บวก5เท่ากับ19อะไรที่บวก5เท่ากับ19คะ นั่นก็คืออะไรคะ14นั่นเองนะคะ นั่นก็คือ14นะคะ14บวก5เท่ากับ19ต่อไป J บวก 5.5 เท่ากับ 20.5 J บวก 5.5 เท่ากับ 20.5 J นะคะ ก็จะแทนด้วยอะไรคะ แทนด้วย15นั่นเองนะคะ15บวก 5.5 เท่ากับนะคะ 20.5 นะคะ 15 ต่อไปค่ะ ข้อที่5นะคะ ข้อที่5 p หาร3เท่ากับ5อะไรที่หาร3เท่ากับ5คะ นั่นก็คือ15นั่นเอง p เท่ากับ15นะคะ15นะคะ p เท่ากับ15นะคะ p เท่ากับ15เดี๋ยวนักเรียนเวลานักเรียนตอบไว้ในหนังสือนักเรียนเขียนตัวแปรด้วยนะคะ n J G นะคะ E C แล้วก็ A นะคะ ต่อไปค่ะ R หารนะคะ หารด้วย 0.5 เท่ากับ4 R หารด้วย 0.5 เท่ากับ4เพราะฉะนั้น R คืออะไรนะคะ R ก็คือนะคะ R ก็คือ2นั่นเอง เพราะว่า2หารด้วย 0.5 เท่ากับ4นะคะ T นะคะ T หารด้วย8เท่ากับลบ10นะคะ T หารด้วย8เท่ากับลบ10เพราะฉะนั้นนะคะ T ก็จะแทนด้วยนะคะลบ80นั่นเองนะคะ T ก็จะแทนด้วยลบ80นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่นะคะ ข้อ4ใหญ่นะคะ อะไรที่คูณกับ9แล้วได้72ค่ะ9คูณ W W แทนด้วยอะไรคะ ถึงจะได้72 W นะคะ ก็จะแทนด้วย8นั่นเองนะคะ9 8 72ต่อไปค่ะ ข้อที่3นะคะ เลื่อนให้นะคะ ต่อไปข้อที่3ค่ะ ข้อที่3นะคะ ลบ2นะคะ y นะคะ ก็คือลบ2คูณอยู่กับ y เท่ากับ100ลบ2คูณเท่าไหร่เท่ากับ100คะ ก็ต้องเป็นลบ2คูณกับ50นะคะ เท่ากับ100เพราะฉะนั้น y เท่ากับลบ50เพราะว่าลบคูณลบได้บวกต้องเป็นลบเนาะนะคะลบ50ต่อไปค่ะ <coughs> A นะคะ 6ลบ 6a นะคะลบ 6a ลบ6คูณอยู่กับ a เท่ากับลบ6นะคะลบ6คูณอยู่กับ a เท่ากับลบ6เพราะฉะนั้นนะคะลบ6ก็ต้องคูณด้วย 1a เท่ากับ 1 นั่นเองนะคะในข้อที่ 5 ค่ะ 99 บวก k เท่ากับ 150 เพราะฉะนั้นนะคะ k นะคะเท่ากับเท่าไหร่ อะไรที่บวกกันกับ 99 ได้ 150 ค่ะก็คือบวกกับ 51 k เท่ากับ 51 นั่นเอง ต่อไปค่ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงนะคะเพื่อความเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะ <coughs> h นะคะ h ลบลบ57 ก็จะเป็น h บวก 57 นะคะเท่ากับลบ43อะไรที่บวกกับลบ43โทษทีอะไรที่บวกกับ 57 แล้วนะคะ ได้ ลบนะคะลบ43นั่นก็คือลบ100นะคะดังนั้นนะคะเราจะแทน h ด้วยลบ100นั่นเองนะคะลบ100อ่ะ ต่อไปค่ะข้อ 5นะคะข้อ 5 175 y เท่ากับลบ25ก็คืออะไรที่คูณกับ175นะคะแล้วได้ลบ25นั่นก็คือลบ1ส่วน7นั่นเองนะคะ y เท่ากับลบ1ส่วน7นะคะ บางคนอาจจะนะคะ งงไม่เข้าใจว่าเอ้าทำไมเป็นลบ1ส่วน7นะคะเวลาเราแก้สมการใช่ไหมคะ175 y เท่ากับลบ25ใช่ไหมคะเท่ากับลบ25นะคะเท่ากับลบ25เพราะฉะนั้นใช้วิธีการย้ายข้างเนาะก็จะเป็น175คูณอยู่ย้ายข้างมาทำอะไรคะหาร y เท่ากับลบ25ส่วนด้วย175นะคะ25 1เป็น25นะคะ25 1เป็น25 25คูณ7เท่ากับ175เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ค่า y นะคะ เราก็จะได้นะคะค่า y เท่ากับลบ1ส่วน7นั่นเองนะคะสำหรับข้อนี้เนาะนะคะบางคนอาจจะ ไม่เข้าใจว่าได้คำตอบมาได้ยังไงนะคะ <coughs> โอเคนะคะสำหรับข้อนี้ต่อไปข้อที่7นะคะลบ7ส่วน9บวก r เท่ากับนะคะลบ11ส่วน9นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ค่าของ r นะคะค่าของ r ก็นะคะจะเท่ากับ นะคะลบ4ส่วน9นั่นเองนะคะลบ4ส่วน9นั่นเองนะคะ
สำหรับการบ้านนะคะให้นักเรียนทำข้อที่นะคะเป็นเลขคู่ลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะเขียนโจทย์แล้วก็ตอบนะคะเช่นเขียนโจทย์เสร็จแล้วก็ตอบว่า b เท่ากับอะไร c เท่ากับอะไรนะคะ ให้นะคะข้อ1ให้ทำข้อ4ย่อยข้อ2ให้ทำข้อ4ย่อยข้อ3ให้ทำข้อ4ย่อยข้อ4ก็ให้ทำข้อ4ย่อยข้อ5ให้ทำข้อ8ย่อยนะคะ ทำลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ